ครับมาดูพระเครื่องวันนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่นะครับ เหรียญหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ จำไม่ได้นะว่า ปีน่าเป็นปี06นะ เหรียญกลมหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ เอา 3,000แล้วกันเอา 3,000 บาทนะครับองค์นี้นะ 3,000 บาท เหรียญหลวงพ่อทองมาถาวโรนะครับ วัดสว่างท่าสี ปี18หลวงพ่อทองมานะครับพระ ดังนะแล้วก็ราคาแพงทุกรุ่นเลยนะครับ หลวงพ่อทองมา ปี18วัดสว่างท่าสีท่าม่วง อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด เอา 2,800 นะครับ 2,800 บาทเลี่ยมคลาสสิกนะฮะ พระสวยเลี่ยมคลาสสิกผิวเป็น มันปูนะครับ รุ่นพิเศษนั่งเต็มองค์นะหลวงพ่อทองมา 2,800 หลวงพ่อมุ่ย นะครับหลวงพ่อมุ่ย นี่ถ้าเป็นเสาห้านะครับเสาห้าปี16นะครับ เนื้อทองแดงลมดำ เนื้อทองแดงลมดำหลวงพ่อมุ่ยปี16เสาห้า ปี16เลี่ยมคลาสสิกนะครับเอา 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาท เสาห้าประสบการณ์สูงนะครับสายหลวงพ่อมุ่ย 4,000 บาท หลวงพ่อโอดนะครับหลวงพ่อโอด รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อโอด วัดจันเสนนะครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อโอดวัดจันเสน ก้นจานนะองค์นี้พิเศษก้นจานครับ หลวงพ่อโอดวัดจันเสน รุ่นนี้เล่นรุ่นเล่นแพงนะ สวยๆนี่4,000 ถึง 6,000นะครับ องค์นี้ก็พระสวยผิวหิ้งแล้วกันเนาะ เอาสัก 3,000 บาทแล้วกันเอา 3,000 บาท หลวงพ่อโอดนะครับ 3,000 บาท สมเด็จวัดปราสาท3ชั้นนะครับ3ชั้นวัดปราสาท ปี06นะครับ พระสวยมากนะองค์นี้3ชั้นวัดปราสาท3ชั้นวัดปราสาทเอา900 บาทนะครับสวยๆเลย องค์นี้สวยเต็มฟอร์มนะครับ900 บาท <coughs> พระร่วงดอยสุเทพนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับหลวงปู่โต๊ะนะหลวงพ่อเกษมปลุกเสกนะครับ พระร่วงดอยสุเทพ พระร่วงดอยสุเทพเอา500 บาทนะครับ500 บาท นะยังพระยังสวยอยู่ <coughs> ขุนแผนหน้ายักษ์นะครับ พิธีปลุกเสกวัดปราสาทปี06นะครับเข้าปลุกเสกวัดปราสาทปี06ขุนแผนหน้ายักษ์ หลวงพ่อแทนนะครับ พิธีปลุกเสกวัดปราสาทปี06อันนี้มีลงแล็กกับไม่ลงแล็กนะครับ เอาไวๆเลยนะเอาองค์ละ900นะเลือกเลยนะครับชอบแบบไหนนะไม่เห็นมาบ่อยนะครับ มือใหญ่ขายกัน 2,000 นะ 1,500 ถึง 2,000 แล้วแต่สภาพความสวยนี่สภาพสวยๆเลยนะครับ องค์ละ900นะครับลงแล็กกับไม่ลงแล็กนะ เหรียญหลวงปู่ศรีนะครับหลวงปู่ศรีวัดเขาท่าบุญนาค เหรียญ2อาจารย์หลวงปู่ศรี2519นะครับ เหรียญ2อาจารย์หลวงปู่ศรี2519 สวยๆนะอยู่ในซีนนะครับ เอาไป 2,800 บาทนะครับ 2,800 บาท <coughs> สมเด็จหลวงพ่อมุ่ยนะครับสมเด็จหลวงพ่อมุ่ย สมเด็จพระประธานหลังรูปเหมือนหลวงพ่อมุ่ยวัด ดอนไร่นะครับ สมเด็จพระประธานหลังรูปเหมือนหลวงพ่อมุ่ย มวลสารนะฮะ มวลสารเยอะมากนะครับ สมเด็จพระประธานหลังรูปเหมือนหลวงพ่อมุ่ยเอา 3,800 บาทนะครับ 3,800 บาท <coughs> เหรียญพระครูธรรมขันธ์สุนทรนะครับที่ระลึก งานชาวปนกิจนะครับ2471นะฮะ2471พระครูธรรมขันธ์สุนทร ลพบุรีนะครับ เป็นเหรียญเก่านะตามประวัติบอกว่าหลวงพ่อเดิมมาปลุกเสกนะครับหลวงพ่อเดิมมาปลุกเสก2471หลวงพ่อเดิมปลุกเสก เหรียญเก่านะสวยคลาสสิกนะครับ เอา 1,300 นะ 1,300 บาทนะครับ เหรียญพระครู สุกิจ เหรียญพระครูสุกิจ วิชาญอายุ82 ปี พรรษาที่61นะครับ หลวงพ่ออะไรไม่แน่ใจ ไม่ได้ค้นข้อมูล2477นะครับที่ระลึกงานศพ2477ที่ระลึกงานศพ2477ไม่รู้เอา แค่800พอนะครับยังไม่หาข้อมูล เอา800 2477นะพิมพ์มาเลย24ปิด2477ตะกรุด โทนมหาลูดหลวงปู่หงนะครับออกจากวัด200 บาทนะครับ ค้าขายแคล้วคลาดค้าขายโชคลาภอยู่ยงคงกระพันดีนักแล เนี่ยออกจากวัด200เอา500นะครับตะกรุดหลวงปู่หง มหาลูดตะกรุดโทนมหาลูดหลวงปู่หง แล้วก็รูปเหมือนปั๊ม <coughs> รูปเหมือนปั๊มอาจารย์ดิเรกรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับเอา800มีมาองค์หนึ่งนะจำไม่ได้แล้วว่าใครสั่ง รูปเหมือนปั๊มอาจารย์ดิเรกนะครับ พระอาจารย์ดิเรก สุพรรณบุรีนะครับกำลังเป็นที่นิยมนะ ลูกศิษย์กำลังคึกคักนะครับพระราคาขึ้นนะได้มาองค์หนึ่งเอา800นะครับใครสนใจ องค์ไหนก็ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ